หลายดอกแล้วหลายดอกกันได้ทุกคนเลยเมือตุ่มเอยหอดชมติวซ์เอชมติวและหยอดขาวๆไว้เนา ทุกท่านสบายดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนเช้ามันนี่ก็ตอนเช้ามันนี่ก็เฮาจีได้พาเดี๋ยวไปหาเก็บดอกกระเจียวทุกคนเลยโฉงนี้ดอกกระเจียวอ,อ่ะไปกับเมย์สองคนตอนตอนเช้าตะเวนนอดเฮาจีได้ของกระป๋อมเรอมาเหมือนนี่นะไปะติดตามเบิ่มเดี๋ยวมันจีได้บนดอกกระเจียว,ว,ยว,ยวตะเวนกระทันขึ้นอยู่โฉงเลยนะปุ๊กรลังจะขึ้นไปเอามาจีมานบ่มืาหนี่ งานสาวเย็นทุกคนเลยสวยมากก็เด่นหอนน่ะมันนี่นะสูงนี่กัอากาศก็หอนเลย หาแถวตามโคกกันเลยทุกคนประไปจอรดรถทางนา้ผพวกกอนมีอยู่บ่เห็นบ้าป่ามันละลายทุกคนเลยนี่แม้นมนือแล้นี่แต่มันหาวเลยกระฟุตโต๊กมันอ้อเลยนี่นะ นโนอตไม้สูงนี่ก็ถือว่าแซ่บเลยโดยเฉพาะนะปลามันละลายขนาดเลยแถวนี้จะเปนกลังสีขึ้นฮะ เห็นดกกระเจียวจ็กดอกจช่ปะดิดอกสามดอกละถือว่ามีอยู่ทุกคนเลยเมีได้อยู่สามดอกดอกกระจิ๋วนี้มาแต่เช้าๆจะนี่เขาเจ้าท่านได้มาหลายแล้วก็งูควายงูควายเห็นงูควายกินดอกจิ๋วนี่นะเนกามานะอืมนั่นนี่ ้ขวายกินดอกะเจียวขาว <c oughs> <using it. c oughs> ได้แต่ตัวรียมันโอกะเจียวขาวทุกคนเลยดอกะเจียวแดงข้างนหนอานะโสงนี่นะสามเบิง้ง เสีกนกเสียงนกเสียไก,ก่ป้าหันหลายทุกคนในแถวนี้ไก่ป้าเออไก่ป้าหันอยู่ฮ

ข้งกระปอมเลาะไปเลยโอ้ไอป่าจรหันอยู่เกิ่นี่เลย อูเลยทุกคนเลยบ้านนาเฮา,นห,นาหากินตามธรมรมชาติทุกคนเลยดอกกระจีวมชุกชายกะเจ้ามาเก็บดอกกระจีว์ไปยองนะกะฟพังค์เสียงรถบาหวาดแท้โมเมนต์ เอาได้ที่นอกล้โอ้โี๋ตวหลายตัวไปในกคนเลยไปยหาแลเก็บีไปตามโคกเลยแหละ Ờ. Ta giật đọc lá. Ừ. Mà chiếc, đây là mà chiếc, bỏ cái mà qua à, nhảy nè đọc đi, thôi. đi. สูงนี่ดอกกระเจียวขาวประมาณฝนตกลงหลายแล้วดอกกระเจียวแดงจังดอกกระเจียวขาวนี่จะแซ่บบ่ไม่เคยกินยิงเด้อแซ่บกัาดอกกระเจียวแดงได้อือต่อขันดอกกระเจียวแดงเชื่อแซ่บเลยตีกลีบแยกเอา โอ,โอ้แถวนี้เขาจุดโคกเิ็นงายทุกคนเลยเดีย๋ยวจุดโคกมันแปดแถวนี้นะ โอ้ดี๋ยวจะจุดกเอาให้ดอกดอเล้มันเห็นงายเลยแถว้มันเปด ดอกกระจิยวหลายทุกคนเลยใจป้าดอกกระจิยวแดงนี่นะต้นมีความสูงมากะประมาณ70-56ชิพเส้นนี่แหละจะได้ฝนตกหลายๆนี่มันกระปุกใบใหม่ยามนี้มันก็ใบฮาวแบบลักษณะคือโหวานนี่แหละนี่นะมันยามยามแหลงนี่มันก่อย แถวได้ลายล้เลยป่าปงนมดเต็มดมดเลยแถวนะเอาไปด้เลาเมือคนไปดิมตีอยู่หนะนมือตมุมเอยงดชมตีอยู่ชมตียยอยเ,เลยอดขาวไี่เชื่อดอกกระเได้ลายชเลย บิกดูโอ้หลยอยู่้วยทุกคนด้วยฝนไปจะได้ล้อมือหาของกระป๋อมล้อมือ ของกระปอมละเมุกคนเลยยุตามแล้วโหูนี่มันออกมาพิงแดดหาก็ได้ตัวหนึ่งตัวสองก็บ,บีไดใช้ม,มันโตนก่อนกินเอ มาแล้วคนสอตโตแล้ว มาเอเลยตกลงเลยเด็กปลอมสี่ห้าตัวกนแล้วเอามาเพ่นอามาใบาพี่ดอกกรเจเี๊ยนะ ให้ได hey, hey, hey. hey, ้ให้ไปจุยไปเลยให้ล hmm. uh, <my> ูกจามูอยู่นี today, ่มาใบดอกจีลูกเอาทุกคนเลยพร้อมเลยับตัวหนึ่งพักมกปร้อมนะจี่องกระป๋อมพี่เแล้วจ้าไปด้ยพ้อมนะ ตัวไปเกี่ยวข้าลุกเอาบอต้มเดี๋ยวเพอ่ชุบตีวนะปอบกูได้หาตุมาเพิ่มอกอย่างหนึปอบอมิเช่ จะซาัเต็มแล้มสิมอับ้านีหอดฉับนบอลนั้นจะเป็นตตมีดอสกรป๋อมโคทุกคนเลยกระป๋อมห้าตัวตัวนี้โลกอ้บอลูกเอ้าตะะันีขี้ตัวนี้ลกกินกระป๋อปลา อลเสร็งมืทรงเสถียอทรเสถีรไม่ได้ทรงไม่ด้จายเฉพาะไปตอีปุงโคกับปลอกตัว So we can be holding them. นี่โคกระปอมซุกแล้วทุกคนเลยยังทานโรโดโกะจิโอใบไปแล้วจปะปนี่ป้าใบแล้วแล้วก็ขาวงามขนาดเรไปแต่แซ่บเลยนะลุเอาโดโกะจิโอครมันยังมีคิ้วด้วยน่ะทาโลุโดโกะจิวอไปนี่โคกระปอมมากระปซุกแล้วแหละนี่ ปลาโคกับปอมทุกคนเลยหลายเตึกปอมห้าตัวใบแล้วเรากลางโลต้มจิปาดุกทุกคนเอ้ยกิกกับต้มปลาดุกโลกโดกระจิว๋วโกสุดยอดล้างน้หงามล้าหลายอย่งหัดอยู่ จะได้ไปโลต้มปลาได้โคกระปอมกระซุกเลยทุกคนเลยโคกระปอมกะนมันได้หลายโตัวจะก้อยใช่มึงโมงสูงนี่โอ้โหโมงเป็ี่นลายตัวน,นี้ต้มน้ำฮอนแล้วกัเอาดอกกระเจิยวลงอืมดอกจิยวอดอกดอกระเจิยวขาว เออชืือลายโลดชมชมชื่อมือนนะลุยเสือเบอร์ส้มติวปาสุดยอนเลยต้มปลาไปต้มสมอกระทะปลา

これ。 จงเฮ้เพลินไบอจงอะทูยไว้ถูกแล้วตัวนี้ย่างป่าป่ะดิออตักเ,เ,กกเสียเรือรถอ้าเอเวอร์มีแซ่บปสาตักสียอป่าป่าติดแต่งบป่าดุกป่าซึมป่ากินข้าว นี่มามาทุกคนมีก้อยกับโคกับบอสงแล้วก็ต้มป่าดอกกระจิ๋วตัวนี้ปลดปาเคือเสิร์ฟปุ๊กกันเมื่อคืนนี่มามาไหมีหลาดน้อยอีมากีดเขานะพี่มื่อนี้คนหนึ่งสบายดีนั่นแะสบายดีด้วยสบายดีอ่ะสบายดีสบายดีมามทุกคนปัดเข้าเสาโอ้เก้าโมงเลยชมเลยกันกินมบ่ยไรถกงจินบ่

นองมา่นี้แบอีออย้่แ่นี่เมือนอะไรกันเกลตอนนกาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มนลทุกคนเลย มันนี้ตื่นมาแล้วก็ับไปหาดอกกระเจียวติๆๆๆ๊เช้าเสาูดอกกระเจียวไปถวายได้หลายตื่นเลยแล้วก็ของกระปอมเลาะมามาต้มดอกกระเจียวแล้วกินกับปนประดุมันนี้ถว่าคขักอยู่ตอนนี้เราได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกาสำหรับคิดนี้ก็จะลงพลงในคลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามนะครับม